และถัดมากับอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้คดีของคุณแตงโมนิดานะคะก็ถูกรื้อขึ้นมาเป็นที่พูดคุยกันอย่างมากมายค่ะแต่ว่าณตอนนี้หลายคนก็บอกว่าที่เรื่องราวตรงนี้เป็นแบบนี้เพราะมีลูกนักการเมืองชื่อดังเข้ามาเอี่ยวกับในคดีนี้หรือเปล่านะคะก็ต้องมาชมกันสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าในทางด้านของอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ค่ะที่บ้านพระอาทิตย์นะคะได้มีการกล่าวเอาไว้เหมือนกันในเรื่องราวพวกนี้นะคะจะเป็นยังไงคุณผู้ชมต้องมาชมกันเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีนะคะอาจารย์ปานเทพเนี่ยท่านก็เป็นทั้งสื่อมวลชนนะคะและคณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะซึ่งณวันนั้นเนี่ยก็มากันพร้อมกันด้วยกับทางด้านของคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ค่ะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะคะมีการเปิดเผยค่ะว่ามีความพยายามนะคะที่จะจำลองสถานการณ์การตกเรือของคุณแตงโมนิดานะคะกับเหตุการณ์ในวันนั้นค่ะทีนี้ค่ะต้องบอกว่ามีขบวนการนะคะของบุคคลที่พยายามจะขัดขวางไม่ให้มีการจัดการจำลองสถานการณ์นั้นๆแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าเอบริเวณหน้าน้ำของทางด้านของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสาธารณะหรือเปล่าและเรือที่ได้รับอนุญาตจริงๆก็ต้องสามารถที่จะใช้พื้นที่ในการล่องเรือตรงนี้ได้หรือไม่ทำไมเรือที่จะนำมาจำลองในที่นี้ถึงถูกขัดขวางค่ะนอกจากนี้นะคะต้องบอกว่าการขัดขวางในที่นี้นะคะคุณผู้ชมเขามีการอ้างค่ะว่าจะเป็นการกีดขวางการจราจรทางน้ำหรือว่าละเมิดอำนาจศาลด้วยค่ะแล้วก็หลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมองว่าในสามปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการทดสอบโดยสื่อมวลชนทำไมถึงไม่มีใครเข้ามาขัดขวางหรือว่าหลายๆคนกำลังมองว่าถ้าอาจารย์ปานเทพท่านทำสำเร็จจะทำให้ชี้ตัวผู้กระทำผิดได้อย่างแท้จริงหรือเปล่านะคะก็เลยทำให้ถูกขัดขวางค่ะทีนี้นะคะการทดสอบในที่นี้ค่ะของอาจารย์ปานเทพค่ะก็ต้องบอกว่ามันค่อนข้างที่จะสั่นสะเทือนนะคะก็เลยทำให้หลากหลายคนที่มีอำนาจในเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาห้ามแล้วก็ยับยั้งค่ะเพราะว่ากลัวว่าจะเดือดร้อนตามกันไปหมดค่ะก็ต้องเน้นย้ำนะคะว่าแม่น้ำเจ้าพระยาเองเนี่ยก็คือพื้นที่สาธารณะตามกฎหมายค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เรือที่มีใบอนุญาตก็สามารถที่จะวิ่งได้ตามปกติด้วยค่ะและก็เขาบอกว่าใครก็ตามเนี่ยก็สามารถที่จะกระโดดลงแม่น้ำได้นะคะไม่ว่าจะเป็นบนบกหรือบนเรือนะคะแต่ทั้งนี้คุณผู้ชมคะสำหรับเรือลำนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยเมื่อนำขึ้นจากน้ำก็มีการถูกล้างเรือนะคะแล้วก็มีพยานบุคคลค่ะที่ยืนยันในเรื่องดังกล่าวด้วยค่ะว่ามีบุคคลที่เกี่ยวข้องนะคะเป็นลูกของนักการเมืองชื่อดังเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องคุณผู้ชมตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเสียงดังอึกทึกคึกโครมมากเพราะว่ามีการ เรียกว่า วิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่าบุคคลนั้นคือใครอย่างไรบ้างนะคะเพราะว่าเขาบอกว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการให้ยืมเรืออีกหนึ่งลำด้วยค่ะและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่า วันที่เกิดเหตุเนี่ยนักการเมืองคนดังกล่าวนะคะก็เป็นคนที่ตำรวจค่อนข้างจะเกรงใจเพราะว่าอาจจะมีทั้งบารมีอิทธิพลต่างๆนะคะแล้วก็รวมถึงมีความสนิทสนมกับผู้ใหญ่ในประเทศเราค่ะโอ้โหฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมต้องบอกว่า ถึงขั้นที่ว่ามีอิทธิพลสามารถที่จะโยกย้ายนะคะตำแหน่งข้าราชการหรือผู้ที่เข้ามาขัดขวางในเรื่องนี้ได้ด้วยค่ะโอ้โหฟังแบบนี้แล้วคุณผู้ชมต้องบอกว่านี่แหละค่ะเป็นสาเหตุที่หลายๆคนนะคะก็หยุดที่จะแตะเรื่องนี้นะคะแต่ว่าท่านอาจารย์ปานเทพเองก็ยังมุ่งมั่นอยู่นะคะแล้วก็บอกเลยว่าเก็บรวบรวมหลักฐานข้อมูลกันมาอย่างมากมายนอกจากนี้คุณผู้ชมคะมีผู้ใหญ่รายหนึ่งค่ะติดต่อเข้ามาที่ทางด้านของคุณอัจฉริยะนะคะแล้วก็มีการพูดเลยว่าขอร้องเถอะเลิกทำคดีของคุณแตงโมนิดาเพราะว่าอยากให้ทำคดีอื่นมากกว่าซึ่งตนก็ปฏิเสธค่ะว่าไม่สามารถที่จะทำตามที่เรียกร้องมาได้นะคะเนื่องมองว่าต้องดำรงอยู่บนความยุติธรรมและความถูกต้องเท่านั้น ทีนี้ค่ะต้องบอกว่าทางด้านของคุณอัจฉริยะเองนะคะเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะยอมรับได้จริงๆค่ะกับกติกาในเรื่องราวที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่คนดังกล่าวเนี่ยก็ยังเป็นนายตำรวจระดับสูงคุณผู้ชมนี่แหละก็ต้องถือว่าบางทีผู้ใช้กฎหมายเนี่ยแหละค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องนี้ไปไม่ถึงความยุติธรรมสักทีนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่คนในสำนักงานตำรวจแห่งชาติรู้ว่าตนต้องเกรงใจผู้ใหญ่ท่านนี้ค่ะแต่ก็ยังไม่สามารถยับยั้งได้นะคะแม้ว่าจะมีการถูกระงับยับยั้งการจำลองสถานการณ์ตรงนี้ค่ะ